สวัสดีครับ ขอแนะนำสถานที่ที่สำคัญครับ สามนาทีกับสถานที่ที่สำคัญวันนี้ครับ นี่คือพื้นที่ด้านหน้าทางซ้ายของสถานที่สำคัญที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสามเสน แขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครครับ นี่คือพื้นที่ด้านหน้านะครับ พื้นที่กว้างขวางครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ครับ และนี่คือสิ่งที่ผมจะ นำ เสนอให้ทราบนะครับ นี่คืออาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของประเทศไทยครับ อาคารสีเหลืองก็คือเครื่องยอดอาคารนะครับ การออกแบบออกแบบเป็นสัปปายะสภาสถาน ซึ่งแปลว่า สภาที่มีแต่ความร่มเย็นสบาย นี่คือตัวอาคารครับ มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตร จึงเป็นอาคารรัฐสภาที่สูงที่สุดในโลกในปัจจุบันครับ มีพื้นที่รองรับในการจอดรถได้ประมาณ สองพัน คัน งบประมาณในการก่อสร้าง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เปิดใช้การแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสถานที่สำคัญนะครับที่ในการประชุมร่วมระหว่าง สสและสวครับ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตร จึงเป็นสถานที่อาคารรัฐสภาที่สูง ที่สุดในโลกในปัจจุบันครับ พื้นที่ด้านหน้านะครับกำลังปรับแต่งนะครับก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็ใช้การได้แล้วนะครับ รองรับพื้นที่ในการประชุมได้เพียงพอครับ รูปแบบก่อสร้างเป็นรูปแบบพิเศษนะครับ เป็นแบบสัปปายะสภาสถาน ซึ่งออกแบบให้เป็นสถานที่ที่มีความหมายว่า สถานที่ที่มีแต่ความ ร่มเย็นสบายนะครับ เครื่องยอดอาคารนี้เป็นสิ่งที่สวยงามครับ งบประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ก็เป็นงบที่สูงพอสมควรนะครับ รองรับการก่อสร้างได้มากมายครับ เป็นสถานที่ที่เรียกว่าสถานที่อันทรงเกียรตินะครับ เป็นที่ประชุมร่วมของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสครับ